ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
จัตุรัสกลาง สนามที่กว้างขวางที่สุดของสำนักใน ปกติจัตุรัสแห่งนี้จะไม่เปิดให้คนภายนอกเข้า มีเพียงขณะสำนักในจัดการแข่งขันจัดอันดับคนแกร่ง ซึ่งนับเป็นการประลองฝีมือระดับสูงสุดของสำนักใน สถานที่จัดงานย่อมจะเป็นจัตุรัสกลางแห่งนี้เท่านั้น แม้จัตุรัสกลางมีอาณาบริเวณใหญ่โตมโหฬาร แต่วันนี้ยังถูกศีรษะดำทะมึนยึดครองเป็นแผ่นผืน เสียงโวกเวกอึกทึกของฝูงชน แพร่กระจายสี่ทิศ ดังสนั่นทะลุชั้นเมฆา เมื่อกลุ่มของเซียวเหยียนมาถึงที่นี่ และเห็นกำแพงมนุษย์ที่แออัดยัดเยียด ต่างตะลึงตาค้าง แต่ดีที่ผู้เข้าแข่งขันมีช่องทางเดินพิเศษ และอาศัยบารมีของเซียวเหยียน พวกสวินเอ๋อจึงเลี่ยงการเบียดฝ่าฝูงชนไปได้ ตัดผ่านทางเดินพิเศษที่มีอาจารย์ยืนคุมอยู่ เข้าสู่บริเวณแท่นยกพื้นซึ่งวิสัยทัศน์ไม่เลวแห่งหนึ่งกลางจัตุรัส เหนือแท่นยกพื้น สายตากวาดมองเบื้องล่าง เพียงเห็นสนามกว้างนั้นถูกแบ่งออกเป็นห้าส่วนเท่ากัน แต่ละส่วนมีเวทีต่อสู้ตั้งอยู่ เซียวเหยียนพิงราวกั้น กวาดตามองโดยรอบสนาม ได้ยินเสียงอื้ออึงที่ดังจากอัฒจันทร์เบื้องล่างเป็นระยะ ในดวงตาทอแววประกายร้อนแรงขึ้น การแข่งขันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการสับประยุทธ์ระหว่างนักเรียน ระดับประกาศกลุ่มหนึ่งของสำนักใน ฐานะที่เป็นบุคคลอัจฉริยะที่มาจากทั่วสารทิศบนมหาพิภพ ผู้เข้าแข่งขันเหล่านี้มีใครบ้างไม่ใช่ชนชั้นหยิ่งทนง ใครจะโดดเด่นเป็นสง่าท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดเลื่อนพล่านนี้ หากปราศจากพลังฝีมือ เกรงว่าคงเป็นได้แค่ศิลาหนุนเท้าให้ผู้อื่นเหยียบย่ำขึ้นไป พี่เซียวเหยียน การแข่งขันสนามนี้ยังยิ่งใหญ่กว่าการแข่งขันคัดเลือกของสำนักในคราวนั้นอีก สวินเอ๋อด้านข้าง เท้าแขนบนราวกั้น ร่างอรชรภายใต้ชุดกระโปรงสีเขียว ขับเน้นส่วนเว้าโค้งอย่างเหมาะเจาะ นางผินหน้ามา กล่าวกับเซียวเหยียนด้วยรอยยิ้มพริ้มเพรา เซียวเหยียนพงกศีรษะนิดหนึ่ง ยืดเอวบิดขี้เกียจ กล่าวน้ำเสียงสบายๆ ในสำนักในแห่งนี้ เดิมก็เป็นแหล่งชุมนุมอัจฉริยะ สามารถอยู่ในห้าสิบอันดับแรกของพวกอัจฉริยะทั้งฝูงได้ ย่อมไม่ใช่ชนชั้นธรรมดาสามัญ การแข่งขันคราวนี้ ข้าต้องทุ่มเทสุดตัว ไม่เช่นนั้น ใครจะเข้าสู่สิบอันดับแรก เกรงว่าคงเป็นไปได้ยาก พี่เซียวเหยียนต้องทำได้แน่ ระบายยิ้มบางๆ บนดวงหน้างามพิสุทธิ์นั้น กลับฉายแววมั่นใจยิ่งกว่าตัวเซียวเหยียนอีก ทำได้หรือไม่กลับไม่กล้าตอบ แต่สิงโตตะครุบกระต่าย ยังไงก็ต้องใช้กำลังทั้งหมดที่มี ยามนั้นเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่พลังฝีมือก้ำกึ่งกับตนเอง ข้าก็ต้องพยายามสุดความสามารถ เซียวเหยียนหัวเราะก่อนจ้องมองสวินเอ๋อ แต่ถ้าเจ้าอยากเข้าสู่ทำเนียบคนแกร่ง น่าจะไม่ยากเย็น เพียงแต่สำแดงไม้ตายทั้งหมดข้าคิดว่าเทียบท้าพวกหลิวชิงได้สบาย สวินเอ๋อเพียงหัวเราะไม่ตอบคำอยู่เบื้องหน้าเขานางน้อยครั้งจะเปิดเผยพลังฝีมือของตน แต่หากจะปรามาสนางเพราะเหตุนี้เกรงว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนไม่น้อย ความเร้นลับของแม่สาวน้อยนางนี้รวมทั้งระดับการเก็บงำท่าไม้ตายกระทั่งเซียวเหยียนยังเทียบไม่ติด นางมีฝีมือแต่กลับไม่ออกโรงสิ้นเปลืองโอกาสโดยแท้ อูเฮ้าด้านหลังเบะปากกล่าวอย่างปวดใจการละทิ้งโอกาสต่อสู้ระดับนี้ในสายตาเขาคือโทษมหันต์ที่มิอาจอภัยฟังว่าสองวันก่อนเจ้าติดอันดับคนแกร่งเช่นกัน เซียวเหยียนเหล่มองอูเฮ้าพลางถามเจ้าหมอนี่พลังฝีมือหยุดนิ่งอยู่ที่ระดับมหาคุรุยุทธขั้นสุดก็จริง แต่หากสำแดงความสามารถเต็มพิกัด เซียวเหยียนทราบต่อให้ระดับยอดยุทธหนึ่งหรือสองดาวก็ไม่มีทางคว่ำเขาได้โดยง่าย ฮ่าฮ่าฮ่า อันดับที่สี่สิบเอ็ดทำกว่าเจ้าสิทธิ์อันดับทีเดียว ภาวนาให้เราสองคนอย่าต้องเจอกันบนเวที อูเฮ้าหัวเราะ บนหน้ากลับมีแววลำพองอยู่บ้าง สามารถติดอันดับทำเนียบคนแกร่งหลังเข้าสำนักในได้แค่ครึ่งปี แม้อันดับไม่สูงแต่ผลงานระดับนี้นับได้ว่าสุดยอดแล้วแน่นอนนี่มิอาจนำมาเทียบกับเซียวเหยียนได้แต่ตัวอูเฮ้าเองกลับพึงใจยิ่งเพราะเพื่อให้ได้มาซึ่งอันดับนี้ไม่ทราบเขาต้องทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายลงไปกี่มากน้อย เซียวเหยียนพงกศีรษะนิดหนึ่ง นึกทึ่งในใจพรสวรรค์ของเจ้าหมอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆหากตนไม่มีแรงหนุนจากอัคคีฟ้าสามจำแลงและโอสถชนิดต่างๆเกรงว่าผลงานที่คว้ามาครองทุกวันนี้คงไม่สูงไปกว่าอูเฮ้าเท่าไร สนทนากับอูเฮ้าได้ครู่หนึ่งเซียวเหยียนจึงเหลียวหน้ากวาดมองรอบทิศกลับพบว่ามีคนไม่น้อยปรากฏขึ้นบนแท่นยกพื้นแห่งนี้นักเรียนที่เข้ามายืนบนนี้ได้ส่วนใหญ่เป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันส่วนที่เหลือก็เหมือนกับพวกสวินเอ๋อคือผู้ติดตามผู้แข่งขันเข้ามากวาดสายตาช้าๆพลันหยุดลงบนร่างสตรีเย็นชาเรือนผมสีเงินในชุดกระโปรงสีเงินนางหนึ่ง เซียวเหยียนผงะเล็กน้อยเมื่อเลื่อนสายตาเห็นหลินซิวหยาเหยียนเฮ่าและพวกที่อยู่ข้างกายหานเย่ดังคาด ดูเหมือนตั้งแต่ร่วมแรงเสาะหาเกษียณแก่นพิภพในป่าลึกคราวนั้นทั้งหมดก็สนิทสนมดุจเงาตามตัวเสมอมาขณะเซียวเหยียนสังเกตเห็นหลินซิวหยาสายตาของหลายคนนั้นก็มองมาทางนี้เช่นกันสายตาหลายคู่สบประสานต่างส่งยิ้มให้แก่กัน ฮ่าฮ่าเซียวเหยียน หวังว่าพวกเราอย่าได้เจอกันตั้งแต่นัดแรกถ้าเป็นเช่นนั้นจริงคงกระอักกระอ่วนแย่ ด้วยสง่าราศีของหลินซิวหยาไม่ว่าปรากฏกายที่ใดล้วนเป็นที่รวมสายตาทุกเมื่อ ดังนั้นได้ยินเสียงหัวเราะของเขาสายตาหลากอารมณ์หลายคู่โดยรอบพลันเคลื่อนกายมาทางเซียวเหยียนทันที ศิษย์พี่ลินเป็นถึงคนแกร่งอันดับสองนอกจากจือเหยียนคนที่สามารถต่อกรกับท่านก็นับคนได้ถ้าเจอกันตั้งแต่นัดแรกนั่นเพียงกล่าวว่าเป็นคราวเคราะห์ของเซียวเหยียนแล้ว เซียวเหยียนหัวเราะพลางกล่าว นั่นกลับไม่แน่ ระดับความสำเร็จของเจ้า ข้าก็นึกครั่นคร้ามไม่น้อยเช่นกัน หลินซิวหยาตอบกลับทีเล่นทีจริงประจักษ์ในความเร็วอันน่ากลัวของเซียวเหยียนขณะช่วยชีวิตหานเย่คราวนั้นกับตาเขากลับไม่กล้าดูแคลนศิษย์น้องท่าทางถ่อมตนผู้นี้เด็ดขาดหลินซิวหยาหาไม่ได้ลดระดับเสียงลง ดังนั้นผู้แข่งขันจำนวนหนึ่งโดยรอบได้ยินเข้าต่างตะลึงงันด้วยพลังฝีมือของหลินซิวหยาถึงกับกล่าววาจาเช่นนี้หรือระดับความเร็วของเซียวเหยียนจะน่ากลัวดังว่าจริงสำหรับสายตาตะลึงและคนกังขาเหล่านั้นเซียวเหยียนหาได้แยแสไม่เขาหัวเราะกับหลินซิวหยาและเปลี่ยนเรื่องคุย จริงด้วยหลายวันก่อนพวกเราเข้าป่าลึกมาอีกรอบหนึ่ง คุยกับเซียวเหยียนได้สักพักหลินซิวหยาพลันโพล่งขึ้น เซียวเหยียนใจเต้นโครมโดยไม่เป็นที่สังเกตยิ้มถามอย่างแนบเนียนโอ้จริงหรือเป็นอย่างไรคราวนี้สมหวังหรือไม่ จะเป็นไปได้อย่างไรเจ้าเดรัจฉานนั่นนับวันยิ่งวิปริตคราวก่อนยังพอว่าคราวนี้เจอหน้าไม่รู้เกิดบ้าอะไรขึ้นมาทันทีที่เห็นหน้าพวกเราก็ปลุกสายเลือดคลุ้มคลั่งขึ้นมาหากไม่ใช่พวกเราเพ่นหนีได้เร็วเกรงว่าคงไม่มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันแล้ว เหยียนเฮ้าทางด้านข้างกลอกตาประหลับประเหลือกรุสวาดยังขัดอกขัดใจเสียวเหยียนค่อยโล่งอกเบื้องนอกกลับเอ่ยปลอบเอามาไม่ได้ก็ช่างเถอะอย่างไรเสียถ้าติดสิบอันดับแรกก็จะได้รับเพลิงหฤทัยต้นกำเนิดหลอมกายในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปราณชั้นล่างสุด ถึงตอนนั้นคิดว่าพวกท่านคงอาศัยสิ่งนี้เลื่อนขึ้นระดับราชันยุทธได้ ขอให้เป็นเช่นนั้น เพลิงหฤทัยต้นกำเนิดหลอมกายนั่นได้รับการขนานนามว่าเป็นใบผ่านทางนิรภัยของระดับราชันยุทธแต่จะอย่างไรก็มีอัตราล้มเหลวไม่น้อยเช่นกันถ้าสำเร็จยังพอว่าเกิดล้มเหลวขึ้นมา แม้เวลานี้ห่างจากระดับราชันยุทธเพียงหนึ่งก้าวแต่หนึ่งก้าวนี้ หากไม่สบจังหวะเหมาะดีไม่ดีห้าปีสิบปียังทะลุทะลวงไม่สำเร็จ หลินซิวหยาส่ายหน้าอ่อนใจพลางกล่าว ระดับราชันยุทธระดับชั้นแห่งผู้แกร่งกล้าที่แท้จริงระดับยอดยุทธพบเห็นได้ทั่วไปบนมหาพิภพ มีเพียงขึ้นสู่ระดับราชันยุทธจึงจะสามารถหลุดพ้นจากชนกลุ่มใหญ่กลายเป็นผู้แกร่งกล้าแห่งมหาพิภพอย่างแท้จริงแน่นอนเซียวเหยียนตระหนักชัดในจุดนี้ดีและกระจ่างแจ้งถึงความต่างระหว่างยอดยุทธกับราชันยุทธเช่นกันดังนั้นแลเห็นพวกหลินซิวหยากังวลใจปานนี้เขาเองก็ไม่ทราบจะสรรหาถ้อยคำใดมาปลอบโยนจะอย่างไรคนที่หยุดอยู่ระดับนี้ห้าปีสิบปีโดยไม่มีความคืบหน้าบนมหาพิภพกลับมีให้เห็นไม่น้อย <laughs> ข้านี่เป็นพวกวิตกจริตจริงๆ หลินซิวหยารู้สึกบรรยากาศเหี่ยวเฉาลงหัวเราะคำหนึ่งหัวคิ้วที่ขมวดเล็กน้อยคลี่คลายออกอย่างว่องไวตบไหล่เซียวเหยียนพลางกล่าว ฟังว่าเจ้ามีเรื่องขัดแย้งกับพวกหลิวชิงในหอคอยหรือ <laughs> เจ้าต้องระวังด้วยพรรคของพวกหลิวชิงติดอันดับทำเนียบคนแกร่งไม่น้อยทีเดียว ถ้าเจอกันบนเวทีแข่งขันเจ้าต้องละเอียดรอบคอบการแข่งขันนี้แม้มีกฎห้ามทำร้ายชีวิตผู้อื่นแต่ดาบกระบี่ไร้ตา เซียวเหยียนหัวเราะขณะจะผงกศีรษะกลับพลันรู้สึกบนแท่นพื้นยกเงียบลง จึงหันหน้าขวับเมื่อเขาแลเห็นคนกลุ่มใหญ่เดินเข้าสู่สนามแข่งพลันรีตาเล็กน้อย คนกลุ่มหนึ่งตรงดิ่งขึ้นแท่นยกพื้น ผู้คนตามรายทางต่างหลบหลีกอย่างเกรงเกรงหัวหน้ากลุ่มเป็นบุรุษแต่งชุดเรียบง่ายผู้หนึ่งรูปร่างใหญ่ล่ำคิ้วดกหนาชี้เฉียงดุจกระบี่ใบหน้าแข็งกร้าวฉายแววดุดันอหังการบุคลิกราศีเช่นนี้ทั่วสำนักใดหามีผู้ใดไม่รู้จักนอกจากจอมหอกหลิวฉิงยังเป็นผู้ใดได้ ด้านหลังหลิวฉิงก็คือหลิวเฟยและเหยาเซิงซึ่งเคยมีข้อพิพาทกับเซียวเหยียนยามนี้ทั้งคู่เห็นพวกเซียวเหยียนแล้วเช่นกันพลันพร้อมใจสาดพุ่งสายตาเกลียดแค้นมาสำหรับสายตาของสองคนนี้เซียวเหยียนเพียงเลิกคิ้วเฉยเมยสบตากับพวกหลินซิวหยาแวบหนึ่งต่างหัวเราะแผ่วเบาคล้อยหลังกลุ่มของหลิวฉิงเดินตรงมาทางพวกเซียวเหยียนและหลินซิวหยาเหนือแท่นยกพื้นเริ่มเงียบเสียงลงอักโขสายตาทุกคู่รวมศูนย์อยู่ที่คนสองกลุ่มนั้น สองฝ่ายนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนกลุ่มอิทธิพลสองขั้วที่แกร่งกร้าวที่สุดของสำนักในโดยปกติคำนึงถึงสาเหตุนานาประการต่างฝ่ายต่างไม่ก้าวก่ายล้ำเส้นทว่าวันนี้เมื่อการแข่งขันจัดอันดับคนแกร่งกำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้ากลับประจันหน้ากันโดยไม่หลบเลี่ยงนี่ไม่อาจไม่กล่าวว่าช่างเป็นคู่แค้นบนทางคับแคบจริงๆท่ามกลางบรรยากาศชะงักงันนั้นคณะของหลิวฉิงค่อยๆหยุดเท้าลงเบื้องหน้าพวกเซียวเหยียนหลิวฉิงชำเลืองเซียวเหยียนและพวกหลินซิวหยาแวบหนึ่งเอ่ยเสียงชื่อชา ในที่สุดก็ได้พบหน้าข้ารอวันนี้มานานแล้ว สำหรับคำพูดของหลิวฉิงเซียวเหยียนย่อมไม่โง่เง่าไปรับคำคนในสำนักในล้วนทราบคู่แข่งของหลิวฉิงก็คือหลินซิวหยาคนอื่นๆเว้นแต่จือเหยียนตัวประหลาดน้อยที่ตระหง่านงำอยู่เหนือพวกเขาน้อยคนจะมีคุณสมบัติให้หลิวฉิงเห็นความสำคัญ หวังว่าคราวนี้เจ้าจะมีโชคบ้างเล็กน้อย หลินซิวหยาเอ่ยตอบด้วยรอยยิ้มบางแม้รูปร่างเล็กบางกว่าหลิวฉิงเกือบเท่าตัวทว่าสง่าราศีนั้นกลับส่งเสริมให้เขาแลดูน่าเกรงขามไม่ด้อยไปกว่าบุคคลที่ยิ่งใหญ่อย่างหลิวฉิง บทสนทนาของทั้งคู่แม้เรียบง่าย กลับกลอบไปด้วยการลับคมอย่างเปิดเผยในฐานะที่เป็นคู่แข่งมาแรมปีทั้งสองมักประลองกำลังกันเสมอการต่อสู้ฉากหนึ่งในปีนั้นหลิวชิงพ่ายแพ้ให้กับหลินซิวหยาดังนั้นผูกใจเจ็บมาตลอดทว่าหลายปีนี้พลังฝีมือสูงขึ้นพรวดพราดเขาไม่เคยประมือกับหลินซิวหยาอีกเลยสาเหตุก็คือบุรุษหนุ่มที่เต็มไปด้วยความหยิ่งผยองผู้นี้กำลังรอคอยโอกาสเชกเช่นเวลานี้ปีนั้นเขาปราชัยให้กับหลินซิวหยาในการแข่งขันจัดอันดับวันนี้เขาก็ต้องคว้าชัยให้จงได้การพากเพียรอย่างหนักหลายปีก็เพื่อการสับประยุทธ์ครั้งนี้หลิวชิงไม่ทราบลังเหงื่อไปเท่าไรแล้วอยู่กับความเดียวดายอย่างกล้ำกลืนลิ้มรสความแห้งแล้งในการฝึกตามลำพังระหว่างทั้งสองสนทนาเหนือแท่นยกพื้นเงียบกริบแม้คนที่สามารถขึ้นมาบนแท่นยกพื้นแห่งนี้ล้วนเป็นผู้แกร่งกล้าระดับแนวหน้าของสำนักในและต่อให้พวกเขายิงพยองเพียงใดไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ในใจล้วนให้ความยำเกรงต่อสองคนนั้นไม่มากก็น้อยพลังฝีมือเป็นใหญ่นี่คือกฎซึ่งแพร่หลายทั่วมหาพิภพ สายตาสองคู่บรรจบกันกลางอากาศประกายไฟคล้ายจริงแลบแลบบรรยากาศเขม็งเกลียวปกคลุมระหว่างสองฝ่ายท่าทางเสมือนเตรียมพร้อมประจันบานหากวาจาระคายหูแต่สำหรับจุดนี้เซียวเหยียนกลับหากังวลไม่เพราะเขาทราบสองคนล้วนไม่ใช่ชนชั้นหุนหันวู่วามหลิวชิงผู้นี้แม้ภายนอกมุทะลุดุดันแต่เขาอดกลั้นถึงทุกวันนี้ได้หลังจากปราชัยให้กับหลินซิวหยาก็เพียงพอพิสูจน์ได้เห็นถึงอุปนิสัยใจคอดังนั้นเรื่องราวจำพวกลงไม้ลงมือกระทันหันอยากจะเกิดขึ้นกับคนทั้งสองที่ค่อนข้างเยือกเย็น เซียวเหยียนเคลื่อนสายตาผ่านๆกลับพลันเหลือบเห็นหลิวเฟยที่กำลังปั้นหน้างำงออยู่ด้านหลังหลิวชิงเขาเลิกคิ้ววูบเมื่อพบว่านางกำลังถลึงมองสวินเอ๋อด้วยแววตาขุ่นครึ้งชัดเจนว่าสวินเอ๋อตบหน้านางหนึ่งฉาดต่อหน้าธารกำนันวันนั้นทำให้นางเจ็บแค้นฝังใจแต่สวินเอ๋อกลับไม่รู้สึกถึงเส้นสายตาดุร้ายของหลิวเฟยดวงตาคู่งามเพียงจับนิ่งบนแผ่นหลังเซียวเหยียนยามนี้ดวงหน้างามพิสุทธิ์ของสวินเอ๋ออาบประกายสีอำพันภายใต้แสงแดดอุ่นๆสาดทอแผ่ขนตางามงอนระริกไหวใต้แสงอรุโณทัยเคลิ้มลอยดุจห้วงฝันทัศนียภาพอันเพลิดเพลินในขณะนี้ต่อให้เป็นหลิวเฟยผู้เฉิดฉายยังอดบังเกิดจิตริษยาขึ้นมาไม่ได้ภาพอันเพลิดเพลินนี้เข้าสู่สายตาเหยาเซิ่งทางด้านหลังหลิวชิงเช่นกันหัวใจเต้นโครมตามด้วยรู้สึกเจ็บท่อนแขนวาบซุ้มเสียงแหลมสูงเย็นเฉียบดังขึ้นเบื้องข้าง ฮึ นางก็คือสตรีที่ตบข้าวันนั้นหากท่านต้องการให้ข้ามอบโอกาสให้ท่านก็ต้องบันดาลโทสะแทนข้า เหยาเซิ่งนางหน้ากระตุกเล็กน้อยแววตาเลื่อนลอยได้ครู่หนึ่งจึงค่อยเบนมาทางเซียวเหยียนอย่างเลือดเย็นย่างเท้าขึ้นหน้ากล่าวแบบหนังยิ้มเนื้อไม่ยิ้มเซียวเหยียนสตรีของตนเองพึงกำราบให้ดีไม่เช่นนั้นตัวเจ้าจะพลอยเดือดร้อน คำพูดของเหยาเซิงชัดเจนว่าพุ่งเป้าไปที่เซียวเหยียนดังนั้นหลังได้ยินคำพูดนี้ของเขาโอ้ห้าวหูเจียด้านหลังเซียวเหยียนต่างสีหน้าแปลเปลี่ยนถลึงตากร้าวกระด้างเหยาเซิงจู่ๆกล่าววาจาจำเพาะเจาะจงเช่นนี้ส่งผลให้หลิวฉิงมุ่นคิ้วทว่ากลับไม่ได้เอ่ยคำเขาทราบดีเหยาเซิงทำเช่นนี้เพื่อออกหน้าแทนหลิวเฟยเขาในฐานะญาติผู้พี่ของหลิวเฟยย่อมไม่สะดวกปริปากติติง หลิวฉิงชายตามองสวินเอ๋อที่สีหน้าราบเรียบด้านหลังเซียวเหยียนกลับคล้ายรู้สึกถึงอะไรบางอย่างเคลื่อนเท้าไปทางขวามือหนึ่งก้าวบดบังเบื้องหน้าหลิวเฟยอีกครั้งวันนั้นในสนามประลองยุทธเขาประจักษ์ชัดถึงท่าร่างดุจภูตพรายของสวินเอ๋อดังนั้นยามนี้ไม่กล้าผลีผลาม ตบหลิวเฟยหนึ่งฉาดภายใต้หนังตาตนยังพออ้างได้ว่าตั้งตัวไม่ทันแต่ฉาดที่สองเกรงว่าต้องมีคนคลางแคลงในพลังฝีมือของตนเป็นแน่ เซียวเหยียนช้อนสายตาขึ้นจ้องมองเหยาเซิงที่ปั้นหน้าเยียบเย็นยื่นมือคว้าแขนสวินเอ๋อไว้สายตาจ้องเขม็งเหยาเซิงกล่าวยิ้มยิ้ม ที่นี่ไม่อนุญาตให้ต่อยตีถ้าบังเอิญเจอบนเวทีข้าจะช่วยทวงถามให้เจ้า ในรอยยิ้มฉายแววเหี้ยมหาญยังเปิดเผยถูกเซียวเหยียนรั้งไว้ รัศมีแสงสีทองกลางอุ้งมือสวินเอ๋อดับวูบโดยพลันคิ้วงามขมวดมุ่นมิได้กล่าววาจาเพียงถอยหลังหนึ่งก้าวตามด้วยกวาดตามองเหยาเซิงด้านตรงข้ามแวบหนึ่งใต้รอยยิ้มบางๆเร้นความเย็นเฉียบเช่นกันเห็นสวินเอ๋อถอยหลังหลิวชิงที่เริ่มกระตุ้นพลังแกร่งในกายค่อยๆถอนใจเฮือกหนึ่งแต่ว่าสายตากลับยังจับนิ่งที่สวินเอ๋อเขม็งมีประสบการณ์ของคราวก่อนเขาไม่อาจแน่ใจว่าฝ่ายหลังจะถลันมาตบตีคนอีกหรือไม่ กล่าวได้ถูกต้อง แต่ประจวบเหมาะเจอบนเวทีทุกสิ่งล้วนต้องทวงถามกลับมาไม่เช่นนั้นเด็กใหม่ไม่กี่คนคงยกหูชูหางถึงฟ้าแล้ว ภายใต้รอยยิ้มอันเหี้ยมหาญของเซียวเหยียนเหยาเซิงผงกศีรษะเบาๆแววชิงชังในดวงตาทวีความเข้มข้นเอาละ เลิกพลามได้แล้วด้านข้างหลิวฉิงที่รู้สึกบรรยากาศเครียดเคร่งขึ้นทุกทีเอ่ยเสียงห้วนขัดขวางการปะทะสายตาของทั้งสองฝ่ายหมุนกายสืบเท้าไปยังที่นั่งบนแท่นยกพื้น หลังการแข่งขัน อยากรู้นักว่าเจ้ายังจะเหลือศักดิ์ศรีอันใดในสำนักใน เด็กใหม่ที่ไม่รู้จักธรรมเนียมมารยาทมีแต่ต้องถูกตบสั่งสอนหลายชาติจึงจะสำนึกอะไรควรไม่ควร เหยาเซิ่งทิ้งวาจาดุดันพร้อมเสียงแค่นหัวเราะต่ำๆขณะเฉียดผ่านเซียวเหยียน สีหน้าเซียวเหยียนราบเรียบเมื่อมองดูเหยาเซิ่งหมุนกายผละไปมุมปากค่อยๆเชิดขึ้นเป็นรอยยิ้มเลือดเย็นการท้าทายหลายต่อหลายครั้งของเหยาเซิ่ง นับว่ากระตุ้นความอำมหิตในใจของเขาถึงที่สุดแล้ว ขออย่าได้เจอกันบนเวทีจริงๆไม่เช่นนั้นข้าคงได้ลงมือหักโหมเซียวเหยียนหมุนต้นคอช้าๆกล่าวเสียงแผ่วเบาอย่างไม่สะทกสะท้าน ซัดมันให้หมอบ เจ้าตัวบัดซบนี่กำแหงไปแล้ว อูเฮาสะบดพลางโบกมืออย่างโกรธกริ้ว หูเจียด้านข้างก็พลอยพยักหน้าดูเหมือนว่านางจะเหม็นหน้าบุรุษตุ้งติ้งคนนี้เช่นกัน เฮ้อคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะผูกใจแค้นกับเจ้าหมอนี่ หลินซิวหยาหันหน้ามาหยอกเซียวเหยียนยิ้มยิ้ม แต่ก็ไม่แปลกศิษย์น้องสวินเอ๋อตบหน้าหลิวเฟยในที่สาธารณะเหยาเซิ่งหมายเอาใจนางย่อมต้องมาตามจองเวรและอาศัยพลังฝีมือของเขากลับไม่สะดวกมีเรื่องกับสตรีนางหนึ่ง ดังนั้นได้แต่เอาความพยาบาทมาลงที่เจ้าดูจากสีหน้าเขาเมื่อครู่ถ้าเจอบนเวทีจริงเกรงว่าจะไม่ยั้งมือเด็ดขาด เจ้าต้องระวังด้วยปราณยุทธของหมอนั่นพิสดารพันลึกที่เขาฝึกก็คือปราณยุทธธาตุน้ำลือกันว่าในอดีตเขาเคยถูกสัตว์มีพิษชนิดหนึ่งชื่อแมงปองดำกร่อนกระดูกกัดคำหนึ่งแต่เขาไม่เพียงไม่ตายพิษรายนั้นก็ปลอมผสานกับปราณยุทธในกายโดยบังเอิญขณะต่อสู้กับผู้อื่นสามารถปล่อยพิษแทรกซึมเข้าสู่ในกายคู่ต่อสู้อย่างไร้ซุ้มเสียงหากขจัดไม่ทันจะจบชีวิตในเวลาไม่เกินหนึ่งวัน หลินซิวหยาหัวเราะพลางกล่าวไม่ทราบจงใจหรือไม่ในถ้อยคำกลับเผยไพ่ตายของเหยาเซิ่งไม่น้อยเซียวเหยียนพยักหน้าประสานมือต่อหลินซิวหยา ขอบคุณมากเพราะมีเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพคุ้มกายเซียวเหยียนหาเกรงกลัวปราณยุทธเจือพิษของเหยาเซิ่งไม่ทว่าความปรารถนาดีของหลินซิวหยาเขาย่อมน้อมรับด้วยใจ ข้าไม่ชอบหน้าหมอนั่นเช่นกันแต่ปกติเขากลับสำรวมตนดีดังนั้นหาข้ออ้างจัดการไม่ได้ ถ้าเจ้าเจอบนเวทีประลองจริงช่วยซัดแทนข้าเพิ่มอีกหนึ่งหมัดด้วย หลินซิวหยากล่าวล้อเล่นเซียวเหยียนอมยิ้มพยักหน้าในใจกลับแค่นหัวเราะ ถ้าแค่เจ็บปวดทางกายยัยไม่ใช่สบายมันเกินไปสำหรับคนถอยสถุนเยี่ยงนี้ต้องให้ทิ้งแผลฉกรรจ์เลือดอาบไว้บนร่างมันถึงจะรู้จักหลาบจำ หลังกลุ่มหลิวชิงจากไปบรรยากาศบนแท่นยกกลับมาครึกครื้นอีกครั้งผู้คนหนาตาขึ้นทุกทีทอดตามองไปเซียวเหยียนตกใจเมื่อพบว่าบนที่นั่งด้านล่างถึงกับเนืองแน่นด้วยผู้คนละลานตา แก้ง กลางจัตุรัสอันอึกทึกจอแจพลันเสียงระฆังโบราณกังวานขึ้นอีกคำรบเสียงระฆังดังสะท้อนยาวนานไม่สลายเสียงโวกเวกเริ่มค่อยลงจนกระทั่งสลายสิ้นในที่สุด ฟิว สิ้นเสียงระฆังกังวานเหนือเวหาปรากฏเสียงท้าลมหอบใหญ่ฝูงชนแหงนคอมองเพียงเห็นเงาร่างรางๆวูบผ่านไปเมื่อเลื่อนสายตาลง กลับเห็นเงาคนแก่ชราสิบกว่าสายปรากฏขึ้นบนที่นั่งพิเศษเหนือแท่นยกพื้นที่ตั้งอยู่กลางสนามตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่ทราบ แววตาเซียวเหยียนกวาดผ่านเงาร่างชราภาพเหล่านั้นส่วนใหญ่ล้วนเป็นผู้อาวุโสในสถานศึกษาที่คุ้นหน้าคุ้นตาและผู้สูงวัยเส้นผมหนวดเคราขาวโพลนในชุดสีดำซึ่งนั่งอยู่ตรงกึ่งกลางท่านนั้นหาใช่ใครอื่นก็คือผู้อาวุโสใหญ่ซูเชียนนั่นเอง คิดไม่ถึง แม้แต่เขายังมาร่วมงาน ดูท่าสำนักในให้ความสำคัญกับการแข่งขันจัดอันดับคนแกร่งนี้พอควร เซียวเหยียนพึมพำเบาๆ สูเชียนก้าวเนิบๆขึ้นหน้า กดสองมือกลางอากาศเบาๆ ฉับพลัน ทั่วจัตุรัสกว้างเหลือเพียงเสียงลมหายใจ เขากวาดสายตามองดูรอบสนามช้าๆ สุดท้ายหยุดอยู่บนร่างหนุ่มน้อยชุดดำที่เกาะราวกั้นเหนือแท่นยกพื้นคนนั้น ในตาเจอแววยิ้มหัวจางๆ ซุ้มเสียงแหบทุ้มก้องดังทั่วสนาม ผู้ติดอันดับทำเนียบคนแกร่งทุกท่าน ลงสนาม สิ้นเสียงซูเชียน ฉับพลันเพียงเห็นเงาคนบนพื้นยกสูง พลิ้วปราดวูบวาบ เงาร่างแต่ละสายกรีดวาดเป็นเส้นโค้งกลางอากาศ ก่อนแยกย้ายร่อนลงกลางสนาม เซียวเหยียนเงยหน้าขึ้น มองดูฝูงชนสุดคณานับโดยรอบ ความรู้สึกกระหายศึกอันร้อนระอุ ปะทุพลุ่งอย่างเงียบงัน การประชันฝีมือที่แท้จริงกำลังจะอุบัติขึ้น
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ